ค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายกับ Money Biz นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องทองคำค่ะและกูรูทางด้านทองคำของเราค่ะคุณทิพาจาก YLG Bullion and Future ก็มานั่งรออยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
จริงๆช่วงนี้ต้องมีชื่อด้วยนะครับว่าเป็นช่วงชี้ช่องทองคำกับคุณทิพา
ค่ะ ชี้ชี้อะไรนะใหม่ชี้ช่องทองคำ
ชี้ช่องทองคำกับคุณทิพาจาก YLG Bullion and Futures นั่นเองสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ความรู้เรื่องทองคำนะครับยังคงมีอีกเยอะโดยเฉพาะใครอยากจะลงทุนนะครับในส่วนของทองคำวันนี้เซอร์ไพรส์นิดนึงคุณทิพาเอาทองคำมาให้เราดูเองเลย
อืม อ
ค่ะ
เอ๊ะของปลือมเปล่า
ม ขอสัมผัสได้ไหมคะ
ต้องต้องลองพิสูจน์ต้องลองพิสูจ
ต้อง
<laughs> ขอจับ
น์ค่ะ
พิสูจน์
หน่อยนะ
ค่ะ
ถ้าธรรมดาพูดถึงทองคำ
วิหนักอ่ะ
ค่ะอันนี้คือหนึ่งกิโลลอง
เวลาหนักใช่ไหม
หนัก
ลอง
อันนี้คือหนึ่ง
หนักหนัก
ค่ะ
กิโลกรัม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของหนึ่งกิโลกรัมคุณคิดดูกันแล้วกัน
ค่ะ
มันเล็กขนาดนี้ความ
อ๋อนี่
ใช่เท่ามือถือเรา
หนาแน่น
เขาเขียนว่า
เลย
เออ
YLG Bullion
ใช่ค่ะ
ใช่
International ค่ะวันกิโลค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
เห็นไหมเห็น
แบบ
โชว์
ไหมเอ่ย
ค่ะ
อืม
อย่างอย่างของเราเนี่ยก็จะมีสองแบบอันนี้จะเป็นแบบที่เป็นโลโก้บริษัทแต่ว่า
ฮะ ครับ
ค่ะ
ทำสั่งทำที่สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
อืม
ค่ะก็จะเป็นโรงงานที่สวิสทำมาให้แล้วก็
ค่ะ
ครับ
จะมีใบ certificate ให้แยกเป็น
อืม
อืม
ก้อนๆอีกที
ค่ะ
นี่คือสินค้าที่ของ
หนึ่งเนี่ยค่ะ
YLG Bullion
ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ดูแลอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับหนึ่งอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือทองคำแท่งแท้ๆแบบนี้
หนักค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ซื้อขายกันเริ่มต้นจากนี่คือ unit ที่เล็กที่สุด
ใช่ค่ะ
หนึ่งกิโลกรัม
เราได้สัมผัสแล้ว
ค่ะ
นะครับสัมผัสแล้ว
ค่ะ
ราคา
<laughs> อืม
ก็ประมาณหนึ่งตอนตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งล้านต้นๆนะคะหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสองหมื่นประมาณเนี้ย
หนึ่งล้านต้นๆ ก็ก็คิดซะว่าอันนี้ก็
อ๋อ
ค่ะ
ซื้อรถ เอส ยู วี ได้คันหนึ่ง
ค่ะเท่านั้นเอง
ใช่
ค่ะชิ้นแค่นี้นะคะ
<laughs> ชิ้นแค่นี้แต่ว่านี่คือสำหรับในส่วนของนักลงทุนเองนะครับนี่
อืม
ค่ะ
คือช่องทางที่สามารถจะสามารถทำกำไรได้ซึ่งน่าสนใจมากแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องของทองคำเนี่ยเรื่องของรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในช่วงท้ายเพราะช่วงแรกนะครับกลางสัปดาห์แบบนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของทางด้านทิศทางแล้วก็แนวโน้มกันก่อน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
อืม
ตัวแปรต่างๆเป็นยังไง
ค่ะ
ค่าเงินยูโรค่าเงิน
ค่ะ
ดอลลาร์
ดอลลาร์น้ำมัน
ค่ะ
น้ำมัน
อ่าเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะก็คืออย่างช่วงอาทิตย์นี้ต้นอาทิตย์มาจนถึงวันนี้เนี่ยค่ะราคาทองสวิงประมาณสามสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็คือขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณเก้าร้อยสี่สิบสอง ยู เอส
ค่ะ
อืม
ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็
ครับ
ต่ำสุดเมื่อคืนนี้ที่เก้าร้อยสิบสองจุด
อืม
ครับ
เก้า แล้วก็สาเหตุที่ต่ำอยู่ดีๆก็ drop ลงมาเลยเนี่ยเพราะว่ายูโรมีข่าวออกมาสองตัว
ค่ะ
อืม
ตัวแรกก็คือออกมาเกี่ยวกับว่าธนาคารธนาคารกลางยุโรปออกมาพูดถึงจำนวนเงินที่จะมาปล่อยกู้ให้กับกลุ่มธนาคารธนาคารในยุโรปเพื่อมาเอ่อเหมือนกับ
อืม
refinance อีกทีนึง
ค่ะ
ครับ
แรกสุดเนี่ยค่ะแหล่งข่าวเขา target ว่าธนาคารกลางเนี่ยจะให้เงินกู้แค่ประมาณสามร้อย สามร้อยล้านไ
อืม
อืม
ปไปมาๆเนี่ยตัวเลขออกมาละมันสี่ร้อยกว่าล้านก็แสดงว่าแสดงว่าเศรษฐกิจมันน่าจะไม่ดีมันก็เลยทำให้ต้องมีเงิน support
อืม ต้องให้ให้เงินเยอะ
อื
ขึ้นมาใช่ค่ะอันนี้
ขึ้น
ม
คือข่าวที่หนึ่งและอีกข่าวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องเอ่อเงิน
ครับ
เงินเดินบัญชีสะพัด
ค่ะ
ค่ะจากตัวเลขครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันติดลบประมาณติดลบ สามจุดสอง
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อคืนนี้มันติดลบอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสอง
โหเยอะกว่ากันตั้ง
อืม
ค่ะ
เยอะนะคะ
เยอะเพิ่มกว่าเยอะก็เลยสองตัวเนี้ยก็เลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ยูโร
ก็
drop ลงมา
อ๋อ
เลยทำให้ทองเนี่ยค่ะจากที่ประมาณอยู่ที่เก้าร้อยตอนแรกอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยสามสิบสี่แล้วตอนที่เอ่อเก้าร้อยสามสิบตอนที่อยู่
ครับ
ค่ะ
ประมาณเก้าร้อยสามสิบเนี่ย
อืม
ต ตอนนั้นน้ำมันอยู่ที่ หกสิบเก้า พอน้ำมัน drop จาก
ครับ
หกสิบเก้า เป็น หกสิบหกทองก็
อืม
drop ลงมาเหลือประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ
อืม
กว่า แล้วพอมาเจอตัวนี้ด้วยก็เลย drop ลงมาเหลือ เก้าร้อยสิบ
ครับ
อืมค่ะ
ต้นๆค่ะ
งี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ใครที่อยากจะลงทุนกับทองและซื้อเก็บไว้
ค่ะ
นี่เป็นช่วงที่ดีมาก
ค่ะ ก็น่าลงทุนไหมก็น่าลงทุนแต่ถามว่าเคยมีช่วงที่ต่ำกว่านี้ไหม
มี
ก็มีจังหวะที่ต่ำกว่านี้อีกเหมือนกันแต่ว่าถ้าดูในระยะสั้นๆในช่วงภายในอาทิตย์นี้เรามองว่าทองน่าจะอยู่
อืม
range ประมาณเก้าร้อยจนถึงเก้าร้อยสามสิบไม่น่าจะเกินนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้านักสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนยาวอีกนิดนึงอาจจะดูช่วงต้นคือช่วงเนี้ยทองคนยังมองเป็นขาลงอยู่แ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ต่ว่าลงไปต่ำเท่าไหร่ตอนนี้คือ target ไว้อย่างมากก็แปดร้อยหกสิบหรือว่าอาจจะเห็นแค่แปดร้อยแปดสิบด้วย
ครับ
อืม
ซ้ำแต่ถ้าเป็นช่วงขึ้นมาสักไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็น่าจะเป็นช่วงกลับขาขึ้น
ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอความรู้จากทางด้านคุณทิพาด้วยเพิ่งรู้เหมือนกันว่าทางด้านของประเทศที่เป็นมหาอำนาจใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่า
ค่ะ
บริกส์
ค่ะ
ใช่ไหมครับ มีบราซิล
อืม
มีรัสเซีย
ค่ะ
มีอินเดีย แล้วก็มีไชน่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีผลกับราคาทองคำด้วย
ก็มีผลเหมือนกันนะคะ อย่างตัว บริกส์ เองเวลาเวลาเขาออกมาพูดเนี่ยเขาก็จะพูดอย่างล่าสุดที่เขาออกมาคือเขาพูดว่าเอ๊ะเขาควรจะเปลี่ยนสกุลเงินหรือเปล่า อย่างก่อนหน้านี้ก็คือว่าเขาใช้เงิน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์เป็นเป็นเป็นเงินสำหรับการสำรองใช่
ครับ เป็นเบส อืม
อือฮึ
เขาก็มองว่าเอ๊ะเขาควรจะมี currency อื่นไหมเขาควรจะมาใช้ยูโรไหมหรือว่า
ครับ
จะเป็น currency อื่นที่ที่เขาคิดกันขึ้นมาเอง
ค่ะ
พอตรงนี้ออกมาปุ๊บมันก็จะมีข่าวว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ใช้
อือ ๆ ๆ ๆ
ยู เอส ต่อก็ทำให้ราคา ยู เอส drop ลงราคาทองมันก็มีผลทำให้สูงขึ้นอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยค่ะมันก็จะเป็นผลแบบไม่ได้โดยตรงแต่ว่าก็จะ
อืมค่ะ
อืม
เป็นตัวที่กระทบกัน
ทางอ้อม
คือ คือเหมือนกับว่าตัว
ใช่
บริกส์ เนี่ยออกมาพูดอย่างนี้แล้วมี
ค่ะ
ครับ
ท่าทีอย่างนี้ออกมาปุ๊บ
ใช่
ส่งผลต่อราคาดอลลาร์อ่อนลง พอดอลลาร์อ่อนปุ๊บ
ค่ะใช่
ทองก็
ก็ก็จะมีผลทอง
ใช่
เพิ่มขึ้น
ก็จะสวนขึ้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งพวก บริกส์ ต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของการถือพันธบัตรด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
พันธบัตรบางทีก็ไปถือของทางด้านของอเมริกา แ
ใช่ค่ะ
อืม
ต่บางทีถ้าเกิดค่าเงินมันดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ก็อาจจะมีการย้ายการลงทุน
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ครับ มีผลเหมือนกัน
ก็มีผลเหมือนกันใช่ค่ะ
อืม ก็ต้องจับตามองอยู่เหมือนกัน
อืมใช่มีหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างด้วย อย่างเช่นพวก
ค่ะ
เอส แอนด์ พี เนี่ยมีการพูดถึงเรื่องความน่าเชื่อถือต่างๆ
อืมใช่ค่ะ
เออมี มีผลไหมครับ อย่างพวกแบบสถาบันพวกนี้
ก็มีผลเหมือนกันนะคะเพราะอย่างอย่างล่าสุดที่ที่ที่ Moody ใช่ไหมคะออกมาให้ให้ของสหรัฐอยู่ที่เป็น
ครับ
Triple A ก็คือยังให้ maintain อยู่เหมือนเดิมตรงเนี้ยค่ะก็คือมีผลเหมือนกันเพราะก่อนหน้าเนี้ยคนมอง
ครับ
อืม
ว่าเอ่อเศรษฐกิจอเมริกาไม่ดี
อืม
ค่ะ
รัฐบาลไม่น่าจะเสเสถียรภาพอาจจะมีการปรับลดหลังจากที่อังกฤษโดนปรับเขาก็มองว่าเอ้ยอเมริกาจะโดนปรับลงมาเหลือ
ครับ ครับ
สองเอ
ค่ะ
หรือเปล่า
อืม
แล้วถ้าโดนปรับก็จะมีผลกับตัวค่าเอตัว ยู เอส ดอลลาร์เหมือนกันก็จะทำให้
อืม
ยู เอส อ่อนละอ่อนค่าลงก็จะทำให้ราคาทองสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่คือมันก็คือมันไม่ได้เป็น
ครับ อืม
direct effect แบบว่า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะคือถ้า
ไม่แปรผันตรง
ใช่แต่ว่าก็คือมันก็จะมีผลทางอ้อมเหมือนกันอย่างตัวที่เป็นพวกกระทบโดยตรงเนี่ยส่วนหลักหลักๆจะเป็นพวกพวกสงครามพวก
อืม อา
ค่ะ
การที่ทดลองอาวุธนิวเคลียร์หรืออะไรพวกเนี้ยจะมีผล
อืมๆ
ครับ
โดยตรงกับทองมากกว่าค่ะ
อย่างเกาหลีเหนือ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของการที่จะมีการทดลองยิงขีปนาวุธ
อืม
ค่ะ
อันนี้มีผล
มีผลแต่อันเนี้ยข่าวเนี่ยคือมันจะมีผลช่วงแรกๆตอนที่ข่าวออกมา
อันนี้อันนี้คือข่าวมันไปแล้วอีกอย่างหนึ่งผู้นำอิหร่าน
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือผ่านแล้วค่ะ ค่ะ
อามาดิเนจัด
ค่ะ
อันนี้มีผลในปัจจุบันไหมครับ
เออก็มีผลเหมือนกันนะคะก็จะเป็นเรื่อง
เพราะว่ามีการจราจรด้วย
ใช่ค่ะก็จะเป็นเรื่องของความเสถียรภาพอีกทีหนึ่ง
เอ่อเพราะว่าอิหร่านเองเนี่ยนอกจากจะเรื่องของทองคำแล้วเห็นบอกว่าก็จะมีผลกับเรื่องของราคาน้ำมันอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วน้ำมันก็เอฟเฟกต์กับ
อืม
กับทองด้วย
ทองคำอีกด้วย
คือมันไม่ได้ดูปัจจัยเดียวไงมันดู
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
หลายๆตัวปัจจัย และตอนนี้ส่วนมากปัจจัยทั้งหลายเนี่ยจะส่งผลต่อราคาทองคำในขาลง
ใช่ค่ะ
ทิศทางไหนเออ
หรือขาขึ้นนะ
ตอนนี้ตอนนี้ส่วนมากในอย่างที่ที่พูดไปตอนแรกคือว่าในระยะสั้นก็คนก็ยังมองว่ายังลงอยู่แต่
ครับ ในสัปดาห์นี้
อืม
ใช่ค่ะ
ปัจจัยต่างๆอะนะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใน
อืม
long term ยังไงดูเราก็มองว่าทองใน long term ก็น่าจะยังขึ้นอยู่
อืม
ครับ
เหมือนกัน
อันนี้
อืมค่ะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของทองคำแท่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดตลาด Gold Future บ้าง หลายสัปดาห์
ค่ะ
สองสาม สัปดาห์ที่เรามาเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้มีโอกาสเจาะลึกเรื่อง Futures เดี๋ยวจะมี
ใช
ค่ะ
โอกาส่เจาะลึกให้คุณผู้ชมได้ติดตามรายละเอียดกันอีกครั้ง แต่พูดถึงสถานการณ์ของ Futures ในสัปดาห์นี้กันก่อน
ค่ะราคา futures เองอย่างตลาดวันนี้ก็นิ่งๆอะนะคะประมาณสักห้าร้อยสัญญาไม่เยอะมากแต่เมื่อวานนี้ตอนที่ราคาดิ่งลงมาห้านาทีลงมาสักประมาณห้าเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ อืม อืม
อืม
โอ้โฮทั้งวันนี่ประมาณพันกว่าสัญญาเมื่อ
โอ้โห
อืมสองเท่าของวันนี้นะคะ
วานนี้ก็ถือว่าเยอะ ใช่ค่ะ
ครับ
อืมคนจะคึกคักเมื่อวานเพราะว่าราคามันดิ่งลงเลย
ก็ ใช่ค่ะพอราคามันดิ่งลงคนก็เออเฮ้ยสงสงสัยลงแล้วมันก็แล้วแต่บางคนก็เริ่มซื้อบางคนก็บางคนก็ขายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  ครับ มีการขาย มี
อืม
ใช่
ทั้งการซื้อและการขาย
ใช่ค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีราคาเมื่อไหร่ที่ราคาทองขึ้นลงเยอะๆมันก็จะทำให้ตลาดคึกคัก
ฮะ
อ
อืมห
ขึ้น
ื
มายความ
ค่ะ
มคนก็จะวิ่งเข้ามาเล่น
ว่าภายใน ภายในวันเดียวถ้าเกิดราคามันเหวี่ยงมากๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีความผันผวนมากๆเนี่ยฟิวเจอร์ตลาดจะสนุกมาก
ค่ะ ก็สนุกใช่ค่ะก็ก็จะเหมือนกันกับทองคำแท่ง
ใช่ไหมฮะ ใช่ จะได้กินข้าวไหมฮะ
ค่ะ
<laughs> คืองานยุ่งใช่ไหมงานเยอะ
ใช่ คือคือวันไหนถ้ารู้ว่าราคาผันผวนนี่รู้เลยนะ อ๋อ วันนี้คุณมนต์คุณนิพาคงไม่ได้กินข้าว
ก็ซื้อแซนด์วิชไปฝากสิคะ
ต้องรับโทรศัพท์ตลอดเวลา
<laughs> เขาจะโทรเขาจะโทรสั่งแซนด์วิชกินไงงั้น
จะพออิ่มไหมอะ ทั้งบริษัทเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่
อืม
ค่ะ
ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คือฟิวเจอร์สในตอนนี้ในสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องดูในเรื่องของราคาเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
น่าลงทุนไหมสมมติเป็นวันพรุ่งนี้มะรืนนี้จะดูแบบยังไง
การเข้ามาลงทุนใน future ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดจะเข้ามาลงทุนก็จะแบ่งเป็นระยะสั้นระยะระยะกลาง
อืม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 
อืม
ถ้าระยะสั้นคนที่มีมองลงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะ short ไปก่อนก็ได้
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็รอทำกำไรตอนที่มันไปถึงสักแตะเก้าร้อย